สวัสดีครับก็มาผมกับพันสไตกี้เหมือนเดิมนะฮะอ่าเราก็มาอยู่กับเซโลเดเตอร์เหมือนเดิมนะครับอ่าก็อัตเตร็แล้วก็เพิ่งแคสไอ้นี้ไปนะเราก็รอก่อนแล้วนะพอทำเสร็จแล้วครับก็จะให้เออ่เลือกตัวละครอจะเป็นใครดี ช่ไหมขอเป็นไอ้น <Q> ี่แ้วยกันเทดี้แบบช่างแม่เลยแต่งตัวให้ตลกไม่เอาดีกว่าสีนด้กัน เขาแต่งมาสวยอยู่แล้วไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากเออขอเอออาบิชิเป่งฮึยอืมเอ๊ะครับ

Feel good. Okay, it, Chad. Mm, mm. Here t -t we go. We'll check you out. Where'd yeah. I go? Yeah. <laughs> what yeah, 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 whatever. Yeah. Whoa. How pathetic. Yeah, that's hot. My next idea. Does let's pretend. Hot dog. I hope people. Day hey, that.

นี่เดียวเราก็รบึกบึกครับหืมแก่เต็มวัยเลยมึงโอ้เบลเลอร์ครับสุดยอดอ่าทีก็ ไปกันเลยดีไหมเนี่ยก็ไปกันเลยฮะขนาดขามันของขนาดเข้าคนจริงฮะของผมมันใหญ่ฮะอ่าฉากนี้ก็จะโดนจับนะฮะเพราะว่าเพื่อนเรามันกวนตีนนะฮะอ่าไปด่าเขาอีกมึงนะครับเพื่อนมันกวนตีนนะฮะเสร็จไปกดกูบอกแล้วไม่น่าเามันมา We traded pussies. Seriously. our for dicks in แล้วพอให้เอาถั Boy, ่วต้มอ่ะเธอก็ไม่เชื่ออ่ะชอบไปเอาถั่วเขียวมากินอ่ะเออฉันไม่ชอบมึงเร่อกูชอบยังไงถั่วเขียวอ่ะกูกินตัวต้มบ้าก็ดีอยู่นะขอโทษนะมึงไปจัดการกับลูกน้องกูซกเกลี้ยงเลยกูต้องการตัวมึงสามคนอืมเดี๋ยวนกะตัดฉาบมาขึ้นบินกูไม่รู้กูขึ้นเครื่องบินตอนไหนนะฮะ รักกันสองคนเลยพีใช่ไหมไอ้ที่มันขายถั่วต้มใช่แล้วใช่ที่จะขายถั่วต้มอ,อ้าวมาทำไมเนีน่ยหัวกระดกได้ด้วยอ๋อฉันขายถั่วต้มมาตั้งหลายปีแล้วแกชอบไปขโมยถั่วต้มฉันอยู่เรื่อยใช่ไหมตอนเด็กๆอะ่ะมึงรู้ได้ไงว่ากูขายถั่วต้ไมไอ้กูขโมยถั่วต้มไม่ต้องมาใช้เซอร์ผมจำมึงได้ผมยาวๆแบบเนี้ยชอบไปขโมยถั่วต้มกูกิน กูกินตัวเขียวอยู่บ้านเนี่ยหนุ่มกูเกลียดตัวเขียวตัวเขียวเนี่ยมันกอนเทนกูไม่ชอบหลังจะพูดอีกนะกูไม่ชอบเั้นจะได้ออกไปไม่นีสินี่ยอดขายถั่วต้มของเราได้หกสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะอีกมันขายไม่ได้ค่ะเพราะมันไม่มีคนกินตัวเขียวเราไม่มีวันร้อยเปอร์เซ็นต์กูบอกแล้วมิวิฟอนไม้ขายถั่วต้มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก I Belgian. am เสียงของกูกูจะกินถั่วต้มมึงจะขอถั่วต้มกูกินเหรอไม่ได้ขอซื้อของขายต้องเอาตามเองมิงมขอของงเ,เงั้นมึงตายไอ้หนี่พลังช้าง,างสารพลังถั่วเขียวตีต่อยเลยพลังถั่วเขียวอยอยไอ้สัตว์พลังถั่วเขียวเว้ยตีพลังถั่วเขียวพลังถั่วเขียวโอ้โหนโอ้เออปล่อยคนก็ดีแล้วนี่นี่นี ไปไปเร็วๆเอาไปนี่แน่รังถั่วเขียวบวกแล้วบอยกินถั่วเขียวเออเวลาคุณกินแล้วกันยิงมวะไอ้รังถั่วเขียวช่วยอะไรไหมโจมอะไรไม่ได้หรอกแม่งแพ้ปืนโอเวรกรรมกูบอกแล้วบอยกินถัวต้มนี่อยู่ปากนะกูจะกินถั่วเขียวเออฮันนี่มึงหัดกินถั่วต้มนะเราไปกินถั่วเขียวไอ้ถั่วเขียวบอกแล้วโอเคกินถั่วเขียวกินถั่วเขียว จอดนี่อับืนมายิงแงตัวเขียวไอ้พี่พลังตัวเขียวพลังตัวเขียวพลังตัวเขียวอ่าเน้นเราก็ได้รับพลังอ่าจากทัวต้มมาแล้วนะฮะกูรู้แล้วไอ้ตบไอ้ตบนี่ต่อยเลยไม่แยกหญิงแยกชายครับ I'd like to remind all passengers to remain seated and enjoy the flight. See? He's fine. It's Easter open! Oh, I can see some of our passengers are getting restless. Here's some relaxing music for you enjoyment. yo, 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 พลังสวต้มอยูกไหมนี่เนมีต่อยเลยนี่พลังสวต้อมอย่ตั้งไหมพลังสวดต้มครับ กันอยู่นะไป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 ใครโอ้โหโอ้ยหนักหนักหนักไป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 กันไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูประตูโอยย่ย่อโอเคหนูจะเปิดประตูให้ชิบหายแหละ้ยจริงนี่ท่านี่ เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วเกาะไว้ได้จับไว้นะข้างบนฮะหยาไอรถถูเขียวบ้านะตอนนี้เราก็ต้องไปลงไปช่วยพี่บ uh,> ิ๊นะครับโอ้ยเฮ้ยอะไรวะติตอกหัวตอกหัวอีก ไหนวะสีทีสวงครับ อยู่ไหนวะเขี่ยกลับก anyway. ันเ่ยไปไปกูดิจ้ะเน่เน่เน่เนอยู่ๆยยยยไม no oh. ่นะที่รักจ๋าพี่มาช่วยลหโอ้ยโอ้โห ไปช่วยเขานี่มึงช่วยตัวเองก่อนดีไหมเนี่ยโอ้อยตัวเดียวเลยโอ้ยโหเด่ยนยากนะเนี่ยจับได้แล้วเออว่าไงจะท่ลับนี่ดึงล่มชุ่มชีพโบ <c oughs> ทีหลังจะทำยอะไรอีกนะ chịt phải là, hey, mày chinh, phải không? cái kiểu mày thô kiều kéo cháu mày đi nè, thắn à mày, à à. mà đi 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 mày không ăn thô kiều nữa, không, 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 ีรับน,นี้มีีรับเอาอี้เอาลงชีปมาน,นี่ออไปอเราเป็นคนที่ชั่วมากว้กโหดเต็เมเลตัดัดไหนกันว่ ตลอดนี่คือชิปหายอะไรเนี่ยไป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 ออกไปมันจะกูรักกับเธอแล้วมึงเลย ยอโอ้ยกำลังโทรเกีย่ยวให้แกฆ่ากูหลอกอันนี้นะย,ย่อินเล่นดินเล่นดินเล่นินเล่นเลยจับได้แล้วจ้าทิลักอ่าทิลัก,อ,ลลกอ,ลอีกทีหนึงน่งสนุกไหมล่ะสนุกตายแหละไอควายเออปากายน,นะมึงอ่ะครับเราก็ตัดภาพมา โอ้ยดูทูเขียวหน่อย้ายบอกทำไมพวกนั้นมันเป็นอย่างนั้นบ้าเออขอทูเขียวหน่อยขอเอาทูเขียวไหมเอาถืดำไหมจ้าโอ้สบูรณ์เนะคะเอาทูเขียวเลครับขอทูเขียว่อยครับทีเมน Những nick của mấy chưa phải quê ơi à sẽ rất là đất đai bước quyền phụ quân luôn hm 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 lock hm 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 นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นบริษัทของเรานะฮะโอ้ยเจ็บมือ,อไม่น่าไปต่อยมันเลยแล้วก็เราก็ขอตัดภาพพอแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ